สวัสดีครับ โอ ไอ ซี Cafe วันนี้ ขอเสิร์ฟกาแฟที่สดชื่น แตกต่างจากกาแฟทั่วไป เพราะเราจะมาคุยกันเรื่องการประกันชีวิตควบการลงทุน การประกันชีวิตควบการลงทุนก็เหมือนกันกับกาแฟส้ม ทั้งสองต่างมีส่วนผสมที่แตกต่าง แต่ลงตัว ทั้งส่วนผสมระหว่างประกันชีวิต และการลงทุน กับส่วนผสมระหว่างกาแฟกับน้ำส้ม ซึ่งมีทั้งที่บริษัทเลือกลงทุนให้ แบบมีการรับรองผลตอบแทนขั้นต่ำแบบ Universal Life และแบบที่เลือกลงทุนเองแบบ Unit Link ซึ่งเปรียบกับการเลือกน้ำส้มที่เฉพาะเจาะจงขึ้น เช่น กาแฟส้มยูสุ การประกันชีวิตควบการลงทุนนี้ เป็นการประกันชีวิตแบบไฮบริดสำหรับคนรุ่นใหม่ เปรียบได้ดั่งความสดชื่น แปลกใหม่ของกาแฟส้มเลย ถ้าอยากลองเริ่มลงทุน พร้อมได้รับความคุ้มครองจากการประกันภัยด้วย ลองเริ่มต้นด้วยการประกันชีวิต ควบการลงทุนกันก่อนได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน โอ ไอ ซี Cafe ว่าประกันภัยเปรียบเหมือนเครื่องดื่มอะไรในตอนต่อไป สวัสดีครับ